สวัสดีครับ เพื่อนๆสายบุญแล้วก็สายมูคลิปนี้นิตยสารแม่นาคช่องเจ้าพระยาแชนแนลครับก็กลับมาพบกับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็คงอยู่ที่ สำนักของท่านอาจารย์พรนะฮะ
ครับ
ที่อยู่อำเภอบุมพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีเดี๋ยวเราไปพบกับท่านอาจารย์พรครับอาจารย์พรครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ท่านอาจารย์พรขอนิดนึงนะครับว่ามีแฟนๆเนี่ยเขาขอมามากเลยว่าท่านอาจารย์พรนะฮะ
ครับ ครับ
มีความสามารถเกี่ยวกับการลงนะนะครับการลงนะ
ครับ
หลายคนบอกว่าไปลงนะกับอาจารย์บางท่านเนี่ยหมดเป็นหมื่นนะครับ
ครับ
ขอทราบนิดหนึ่งครับว่าท่านอาจารย์พรเนี่ย จริงๆแล้วกับลูกศิษย์เนี่ย เสียค่าลงเท่าไหร่ครับ
อ๋อสองร้อยเก้าเก้า
ครับ
ครับแต่ซื้อทองมาเอง ทองร้อยเปอร์เซ็นต์ คนละสามแผ่น ถ้าสิบคนก็คนละสามแผ่นสามแผ่นสามแผ่น อันนี้อันนี้ลูกศิษย์ต้องซื้อมา
ครับ
บอกเขาทองร้อยเปอร์เซ็นต์แผ่นละสิบบาท
ไปซื้อตามร้าน
ครับซื้อตำร้าน
บางคนเขาไม่สะดวกอะอาจารย์พรไม่เอามาให้ลูกศิษย์มา
มัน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 อันนี้เป็นเคล็ดลับมาหมายความว่า
ต้องซื้อมาเอง
ครับไม่ผมเอามาไว้ที่นี่แล้วทีนี้ ของมันก็ไม่ไปก็ของผมหลงผมอ่ะ อันนี้ต้องเอาให้ลูกศิษย์แบบเหมือนเราไปถวายสังฆทานน่ะ
อืม
เราก็ต้องซื้อแผงสังฆทานไป
อืม
ถ้าเราไปเช่าที่วัดเราก็ไม่รู้อ่ะมันวนเวียนตาย วนวนคน ก็แผงนี้วนคนตะกี้ไปแล้วมาถึงเรามันมันก็วนกันอยู่อย่างนั้นอ่ะมันไม่ขาวสะอาด
โอ้
เราซื้อเราไปเลย
ครับ
ก็เหมือนทองนี่แหละมันไม่เวียน
อืม ครับ
อันนี้ลูกศิษย์ลูกหาต้องซื้อมาเองมันเป็นมันเป็นอย่างนี้มาตั้ง ดึกดำบรรพ์แล้วตั้งแต่ผมเริ่มทำมาแล้ว
หัวใจการลงนะของท่านอาจารย์พรลงนะเพื่ออะไรเรียกเอ่อเพศตรงข้ามคนรักหรือว่าลงนะ การค้าขาย
การลงนะหน้าทอง การลงนะหน้าทองเนี่ยหนึ่ง ลงให้สามีรัก คุณก็บอกว่าหนูลงให้สามีรักเมตตาสงสาร ถ้าผู้ชาย ผมลงให้กับภรรยารักเมตตาสงสารผม อันนั้นผมก็ลงให้ บางคนลงหน้าหน้าทองต้องบอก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 มาด้วยหัวข้อมาด้วยจะได้ลงถูกเพราะคาถามัน ไม่เหมือนกัน ผมลงเกี่ยวกับการค้าขายของให้ขายดี ก็ลง ไปเกี่ยวกับของขายดี ผมลงให้เจ้านายรักเมตตาสงสาร ผมก็ลงไป ให้เจ้านายรักเมตตาสงสาร ผมลงไปเนี่ย บางคนบอกว่าอาจารย์ หนูลง ผมลงขอให้ คนรัก ทั่วพื้นพิภพปฐพีเอาเราก็ลงให้ลูกลงให้ลูกศิษย์ไป คือหมายความว่าเขาเรียกครอบจักรวาล แต่คุณไปขายของไม่ได้นะ ไม่เกี่ยว
อ๋อต้องตรงประเภท
ต้องตรงประเภท
อืมอย่าอย่า
มัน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 ถึงที่จะได้ผลไง
คือคืออย่าข้ามสิ่งที่บอกอาจารย์ไว้
ครับ
บอกอะไรต้องเป็นตรงนั้น
ต้องเป็นเป็นตรงนั้นเลย
ถ้าบอกหลายๆอย่างก็ให้บอกมาหลายๆอย่าง
ใช่หลายๆอย่างเลยหนูเนี่ยเป็นหญิงราตรีกลางคืน
ครับ
คุณเป็นหญิงราตรีกลางคืนอาจารย์เข้าใจ ราตรีมันมีหลายแขนง
อืม
ฝ่ายบริการหรือว่าฝ่ายหมอนวดถ้าฝ่ายหมอนวด
อืม
คุณต้องลงสองอย่าง หนึ่งลงที่มือ ข้าง นี้ข้างนี้ แล้วก็ลงที่หน้าผาก ให้งานเข้า
อืม
มีคนมานวดเยอะๆลงที่มือ เขานวดไปแล้วโอ้โหคุณนี่มือนิ่มนะคุณนี่มือดีนะนวดไม่เจ็บไม่ปวดเลยโอ้ยนิ่มนวลนะ
ครับ
นี่ไง คือคาถาอาคมที่ลงไป
ครับ
มือคุณไม่แข็งกระด้างเลยเนาะ นี่ คือหมอนวดต้องลงสองอย่าง
กรณีที่คนทำงานกลางคืนนี้ก็สามารถลงได้เป็นอาชีพของเขา
โอ้โหมาลงผมไม่ใช่น้อยๆเลยนะมาเป็นรถตู้เลยที่เหี่ยวราตรีงานกลางคืนน่ะนะ
ครับ ครับ ครับต้องเข้าใจกัน
น่า
เข้าใจกัน
พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ก็ คำว่าลงนะหน้าทองเหี่ยวราตรีกลางคืนหมายความวันนี้ เดือนหนึ่งต้องลงให้ ลงเฉพาะวันจันทร์อย่างเดียวเลย
อ๋อวันจันทร์นะวันจันทร์นะ
สำหรับคุณ ครับวันจันทร์นี่ลงอย่างเดียวเลย ลงหน้าผากลงแก้มซ้ายแก้มฝาลงลิ้น แล้วก็ลงกระดึก
อืม
นี่ เพราะเขาเห็นเรานี่เขาต้องมองหน้าอย่างเดียวเขาไม่ได้มองเท้าหรอกเข้าไปปุ๊บเนี่ย
อืม
เดือนต่อหนึ่งครั้งเดือนต่อหนึ่งครั้ง ถ้าเดือนนี้คุณได้ยอดดีเงินดีงานดีปั๊บพอเดือนหน้าเออเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเดือนอีกสองเดือนค่อยมาคุณหลุดแล้ว หลุดหมายความว่าเหมือนโทรศัพท์อะเงินคุณหมดแล้วกรุณาเติมเงินด้วยแต่คุณไม่เติมคุณก็โทรไม่ได้
อืม อืม ครับ
ก็เหมือนหน้าหน้าทองนี่แหละ คือหมดพระพุทธคุณ คุณอย่าไปเชื่อใครแล้วว่า ลงไปครั้งแล้วหยุดได้เป็นปีไม่ใช่
ครับ
อันนี้มันต้องต่อแบบการ์ดโทรศัพท์ไปแหละ
ครับ
ครับ
จริงหรือเปล่าครับที่บอกว่าบางคนดุลงเนี่ยควรจะเลือกวันด้วย
เลือกเฉพาะหมอนวด
อ๋อ
ต้องลงวันจันทร์
คนธรรมดาก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้
เอาวันธรรมดา ทุกทุกทุกอันนั้นได้ได้หมด
บางคนบอกห้าม
เว้นวันพระ
บางคนบอกห้ามลงวันพระ
เพราะวันพระลงไม่ได้
อ๋อ
วันพระลงไม่ได้
ครับ
เพราะครูบาอาจารย์เราเนี่ย เขาจะขึ้นบนสวรรค์
อ๋อครับ
ไปเฝ้าพระอินทร์สวนคือไปประชุมหรือว่าไปนั่งฉันน้ำร้อนน้ำชา
ครับ ครับ
จะไม่มีสิ่งที่แบบ อยู่ที่หิ้ง ที่ตำหนักที่อาสมเลยแหละ มิฉะนั้นแล้วคนที่ถูกของ สังเกตดูเหอะจะถูกวันโกนกับวันพระ
ครับ
เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ได้อยู่ในตัวและไม่ได้อยู่ในที่
ครับ
และคนที่หนังเหนียวก็สังเกตเถอะจะโดนยิงตาย ก็จะเป็นวันโกนและก็วันพระ มันมีพระเดือนเต็มแล้วมันมีพระเดือนขาด
สองวัน ครับ
คนที่หนังเหนียวเนี่ย มันพระเดือนขาดเนี่ย
ครับ
มันจะเข้าเหนียวยังไงก็เข้า คำว่าพระเดือนขาด พระเดือน
กลับมากลับมาที่ประเด็นนี้ คนที่ลงนะเนี่ยมีข้อห้ามยังไงบ้างครับ
ลงน้ำไม่มีข้อห้ามอ่ะ ไม่มีข้อห้ามครับของผมไม่มีข้อห้าม
ครับ
ไม่มีข้อห้าม
ผิดลูกเมียไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลยนะฮะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เป็นไร ครับไม่เป็นไรของผมไม่เป็นไร
ตรงนี้ถือว่านะครับเอาทองมาสามแผ่นเป็นทองแท้
ครับ
นะฮะ
ทองมันแผ่นละสิบบาทนะไม่ใช่แผ่นละบาทที่ลูกศิษย์เคยซื้อมาเยอะๆไม่ใช่
เออลงไม่ได้ลงไม่ได้นะต้องเข้าใจกันนะครับก็
ไม่ได้ลงไม่ได้ ต้องบอกร้านทองว่าซื้อทองร้อยเปอร์เซ็นต์แผ่นละสิบบาท สามแผ่นแล้วก็มา
ครับ ก็เบอร์ที่ลงที่ขึ้นมาในในในจอเนี่ยเป็นเบอร์ใหม่ของท่านอาจารย์พรนะฮะ
ครับ
ในอดีตคือท่านอาจารย์มาเพราะฉะนั้นเบอร์เก่าทิ้งไปเลย
ครับ
นะครับเอากันเบอร์ใหม่นับใหม่ชีวิตใหม่
ครับ ครับ
เอาพรดีๆพรที่เป็นมงคลเนี่ยกลับมาสู่เพื่อนๆนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นคลิปการลงนะเนี่ยท่านอาจารย์พรอธิบายอย่างชัดเจนนะครับ
ครับ
ลงได้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นหมอนวดน้องๆเป็นหมอนวดมาลงวันจันทร์
ครับ
นะครับมาบอกกล่าวท่านอาจารย์พร สองเก้าเก้า เตรียมไว้นะครับแต่ถ้าหากว่าลงแล้วลูกศิษย์มีแขกติดเยอะนะฮะก็
ครับ
จะมีสินน้ำใจอะไรนะกระกระพงกาแฟกระทิงอะไรก็จะซื้อมาหรือให้ปัจจัยก็ไม่ว่ากัน
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็เรียกเราไม่ได้ผูกมัดนะไม่ได้มาพูดมาขอนะเราทำให้ลูกศิษย์สบายใจ
ครับ ครับ
นี่คือหลักของท่านอาจารย์พรที่อยู่กับแม่นาคมาหลายปีที่แม้ว่าบางครั้งเนี่ยท่านไปต่างประเทศไปทำพิธีให้ลูกศิษย์เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าท่านมีลูกศิษย์ของต่างประเทศเนี่ยเขมรอะไรเนี่ยเยอะนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีสำหรับคนที่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องการลงนะนะครับ
ครับ ครับ
โอเคนะครับท่านอาจารย์พรต้องกราบขอบพระคุณครับ
ครับ ครับ